แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ใส่พี่ก็ใส่นะหมายถึง
เก็บ partner อะไรขนาดนั้นเลยชิวๆไงพี่
เออใช่
อย่างพร้อมเลย
พี่ไอโตหนูน่ารักไหม
น่ารักเสมอสำหรับพี่
น่ารักไหม
ไปครับพี่
พี่เหวงสวัสดีครับสวัสดีทองสุขทุกคนฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่เวง
แค่อยากจะมาบอกว่าสิ่งที่อยากจะรู้คือ ตอนนี้ก็ได้คำตอบในใจของพวกเราทุกคนแล้วฮะ แล้วก็รู้สึกว่า สิ่งที่มันสูญเสียก็คงไม่อยากจะให้มันเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ ก็อยากจะขอ ยุติการตีกัน แล้วก็สำหรับแก๊งเราคงมอบให้กับทองสุกเป็นโนนหนึ่งอะครับ แต่ผมไม่รู้จริงๆว่าแก๊งอื่นเขาจะให้แบบนั้นหรือเปล่า แต่สำหรับแก๊งพวกเราเราให้พวกคุณครับ ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าขอจบแบบนี้ทองสุกจะว่ายังไงบ้าง
ส่วนตัวผมก็ เรื่องนี้ผมไม่ได้เป็นคนเริ่ม พวกพี่เดินมาหาผม แล้วก็เรื่องอยากเป็นโนหนึ่ง
อยากเป็น
ก็เอางี้แล้วกันพี่ ผมขอ3 ล้านแล้วกันพี่
3 ล้านเลยเหรอ ไอเชียกูอุตส่าห์บอกว่าไม่เยอะ
ผมว่าจบเรื่องนี้ให้
<laughs> อุตส่าห์บอกว่าไม่เยอะแล้วเนี่ย
เอาจริงๆก็ พวกผมก็บอบช้ำกันพอสมควรของเขิงก็หายกันพอสมควร จริงๆราคาที่ทองสุกเรียกมาจริงๆต้องเท่าไหร่ผมก็ต้องให้แหละครับ แต่ก็อยากจะแจ้งตรงๆว่ามันก็หนักหนาพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้มันก็ไม่พอพูดตรงเลยฮะ
แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มไงพี่
เข้าใจครับเข้าใจ
พวกพี่ดันเป็นคนเริ่มไง
เข้าใจ
ถ้าฝั่งผมเป็นคนเริ่ม ผมอาจจะไม่อะไรขนาดเนี้ย
พอเข้าใจทุกอย่าง
ไม่รู้ว่าพี่มาเริ่ม เพราะพี่พร้อมหรือพี่ยังไม่พร้อม ถึงพี่มาเริ่ม แต่พี่เริ่มแล้ว พี่ก็ต้องรับผิดชอบ
เข้าใจครับเข้าใจทั้งหมด
ไอ้ลำไอ้ลำไอ้ล
เพราะน้องๆผมก็เสียกันไปเยอะเหมือนกันฮะ ผมไม่ใช่ฝั่งผมไม่เสียก็เสียครับ เสียเยอะครับ
ำลำ
ถ้าผมขอจบที่2 ล้านนะครับ
อ่ะผมเห็นแก่พี่นะผมให้2 ล้าน ไม่เกิน3 วันนะครับ
กระเป๋าอะไรครับ
39ครับ
เช็ด
319
39ครับ
บอสจ่ายเองเลยเหรอ2 ล้าน
เรียบร้อยครับ
โอเคครับพี่
ขอบคุณทองสุขทุกคนครับ
ขอบคุณพี่เหมือนกันครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะสนุกมาก
ขอโทษด้วยนะคะพี่
ตรงไหนไม่น่ารักขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะครับทุกคน
ขอโทษด้วยนะครับ
คนไหนวะที่พากูไป
ขอบคุณนะคะฮะ
ได้ร่วมเกินไป
ไหนนะ
ลุงคนไหนไม่ใช่ลุงนะคนไหนนี่มันลุงลุงนะ
ขอโทษด้วยนะครับผม
สบายเลย
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะอะไรที่พูดไม่ดีหนูขอโทษด้วยนะคะพี่พี่ค่ะขอโทษนะคะ
อย่างนี้
ขอโทษค่ะ
ลุงไหนคนไหนลุงนะ
ขอโทษค่ะ
หิวข้าวจังเลย
พี่เวง
คนไหน
เราต้องไปอันนี้ไหมครับไปสภาไปแจ้งให้สภาทราบ
เราต้องไปแจ้งสภาด้วยนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวไปแจ้งสภา
เขาพี่เวงเขา
ได้ครับได้
พี่อ้วนสนุกมากพี่อ้วน
ครับลูกขอตังค์ซื้อข้าวได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ขอบคุณนะคะจังเลยค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับพี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้วยนะ
อ้วน
ครับ
ติดต่อมขอบคุณด้วยนะครับพี่
ลุงติดต่อมเหรอ
ใช่ครับ
ไม่บอสตังค์เยอะ
อะไรก็แล้วแต่เมื่อกี้หล่ำคือแย่งซีนมากเลยอ่ะ หล่ำแย่งซีนมากเลยอ่ะ
กูยังไม่ได้ซื้อรถเลยหายไปครึ่งคันแล้วชิบหาย
แต่รอบ
พี่อาโบวี่
อ๋อ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดหนูทายถูกนะ
เป็นนะเป็นนะเป็นนะ
พี่อาโบวี่
ครับผม
ไว้มีโอกาสเรามาเล่นกันใหม่นะครับ
ได้เลย
อยากจะบอกทองสุขอยากจะบอกทองสุขทุกคนนะฮะว่า ครั้งหน้าน่าจะหนักกว่านี้นะครับ
ได้เลยครับ
ขอเวลาเลียแผลสักครู่
เลียแผล
ได้เลยครับ
โอ้ผู้หญิงเยอะด้วยตรงเนี้ย
ขอบคุณทุกคน
ไปเลีย
ครับเจอกันครับขอบคุณมากครับ
แจ้งสภาหรือเปล่าครับ
เราต้องไปสภาไหม
เราไปเจอที่สภาเจอสภานะ
ขอบคุณ100 บิตค่ะพี่พนาตังขอบคุณมาก
ทายถูกได้อะไรอ่ะพี่ลีฟหนูทายเป๊ะมากเลยอ่ะ
ถามบอสสิ
เมื่อกี้
ไปกันได้อยู่ว่าพี่ตา
ไปกับแฟนไงไปกับแฟนดิไปกับแฟนดิไม่มี story แล้ว
ไปกับแฟนเลยเร็วไปไปไปกับแฟนสิงห์อ่ะไป
แล้วม้ามากับใครตอนแรกอ่ะ
อะไรนะคะ
ม้ามากับใครตอนแรก
มากับใครวะพี่
ไม่รู้เมื่อกี้ก็ตามมามากับแฟนเลยมั้ง
ไปชิงโนสองต่อขอบคุณพี่พนัตังด้วยครับ
โอ้2 ล้านอยู่
ตอนแรกเขานึกว่าแบบคงประมาณแบบล้าน3 ล้านก็ช็อกอยู่
2 ล้านนี่แม่งเลขคุ้นๆนะ บอส
หนูว่าของจริงว่ะแบบโอนจ่ายเลยอะ
เขาน่ารักด้วยความที่มันไม่ได้มีอะไรไง
ใช่พี่แต่ว่า
ไม่มีอะไรแบบจริงๆนะ พี่ว่าห้า
500,000ไม่น่าจะคุ้มเขาอะเพราะว่าแบบเขาโดนคดีอุ้มไปก็แบบ
คนเดียวก็200,000แล้วนะ
จริงเหรอค่าปรับ200,000เลยเหรอ
ราวๆนั้นอะ
พัก350บอสหายนี่ใช่เลยนะ
ว่าอยู่ทำไมบอสอยากขายรถช่วงนี้
แฟนเฮ้ยเพื่อน
ไอ้กล่องไอ้เวนกูจะขายมึง
ฮัลโหลอยู่นะมาสภาเลยครับสภาตอนนี้เลย โอเค
เฮ้ยสาธุอ่ะ
ยังไม่รู้เลยว่ารถพังจริงหรือพังหัวใจนะ
รถพังจริงหรือพังหัวใจ
เจสเหรอ
ใช่แล้ว
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ไอ้กล่องแม่งงับทุกวัน
ไม่เจอเลยคุณเจส
ควันเต็มไปหมด
ไม่เจอพี่ปีเตอร์ต้องนอนบ่อยๆฮะ
เอาไงคืน
นอนดึกนะ
กล่องไหม
นอนบ่อยๆครับ
ซื้ออันนี้ได้ตั้งเท่าไหร่
อ๋อ
ราคานะ
โอ้โห พูดซะอยากไปกินกาแฟ
เพราะว่าจบ story แล้วอะซื้อที่น่าจะได้เท่าไหร่ปะ ต้องถามเขาว่าซื้อเท่าไหร่
แต่ต้องซับเป็นโอ่ง
เป็นโลกในความฝันใช่ไหมคะ หนูคิดภาพตัวเองอยู่นะ
What happened?
ฟัง ก็คือ เราเรียก3 ล้านแต่ที่บอสต่อเลย2 ล้านอ่ะจ่ายเรียบร้อยแล้ว
แล้วคือจบแล้วเหรอ เอ้างี้หนูก็ไม่ได้เชิญแล้วดิ เอ้าแล้วบัตรสลามไปสี่ทีอ่ะ
อย่างวันนี้คนเรามาแค่ครึ่งเดียวเองอ่ะ
ปักหลามนอนในอ่าวไปก่อน
อุ้ยนี่หนูก็ไปจีบน้ำเหนือได้อันนี้
เขาเป็นน้องเหรอสรุป
หนูไปจีบน้องเหนือได้นี่ถวย
อ๋อน้ำเหนือ
พี่ชงให้หนูหน่อยดิพี่ชงให้หนูหน่อยดิ
คนไหนพี่ไม่รู้จักเลย
ได้ น้ำเหนือน้ำเหนือหัวม่วง สาวดีมากสาวดีมากสาวดีมากคนเนี้ย
เขาต่อยเก่งอ๋อพี่เขาต่อยเก่งมากบอกเลย
นี่ให้ถนนจัดการให้ถนนจัดการ
พี่ไม่กล้า ฉันนึกว่าเขาต่อยตึง
อ่ะเราไปรวมกลุ่มกัน
ครับถ่ายรูปได้เลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
จะบอกรายละเอียดได้ไหมครับว่า
คนที่โดนอุ้มอยู่อะคนที่โดนอุ้มอยู่อะ
รายละเอียด
รายละเอียด
ทำไมท่าเดินเขาดูเกรงขามจังวะ
ของเรานี่กระจัดกระจายเลย
อย่างเช่นใครเรียกค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออต้องไปข้างในปะ
อยู่ข้างนอกต้องตรงไหนฮะสภา
หรือข้างนอกก็ได้
ก็ได้ครับเพราะว่าจบกันแล้วนี่ครับแค่แจ้งเฉย
ใช่
ลุง จบแล้วเหรอลุง
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วอยู่นะ
ลุงหนูอยากได้เขา
ได้ใคร
เจ็ดแล้วอยู่นะเจ็ดแล้ว
อยากได้พี่น้ำเหนือตะโกนทุกไฟเลยว่าเขามีแฟนหรือยัง
เอาหน่ะตะโกนไปสิไปไปน้ำเหนือไปน้ำเหนือไป
พี่ด้วนสุดที่รักของหนู
สุดที่รักเลย
สุดที่รักเลยโอ้โหสุดที่รักขึ้นมาทันที
แม่งจะเอาแปดแล้ว
อันนี้คือโจพี่
มานี่มานี่ทุกคนมานี่
ทำเสียงอย่างนั้นทำไมคะ
มันเพิ่งฟื้นมาแล้วมัน
น้ำเหนือเป็นคนเรียกอ่ะ
ตอนนี้มาไว้ใหญ่โต
ฮะ
ตอนนี้
เห็นแล้วใครเรียกน้ำเหนือน้องชายผมครับ
อยู่นะฮะ
อยู่นะคะ
เขาชอบคนที่หัวม่วงทุกคนในเมืองเลยตัวเนี้ย
20 ล้านครับ
ค่าสินสอดนะ
ฮะ
แล้ววันนี้นะครับ
20 ล้านเหรอคะ
เคียวสวยมากันในวันนี้ก็จะมาเปิดกันตรงนี้ตายหากันไปข้างหนึ่งนะครับ
นั่นแหละ
มีสาวด้วย
โอ้พี่หมงสรพ
โอเคครับมี
ครับ
เรื่องรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ก็มาแจ้งว่าเคียวสวยขอจบเรื่องกับทางทองสุขครับ
ครับผมแล้วเรื่องค่าเสียหายอะไรอย่างนี้ได้เรียกกันหรือเปล่าครับ
ค่าเสียหายก็เรียกกันตามสมเหตุสมผลครับที่มันต้องเรียกกัน
โอเคครับอันนี้แจ้ง
แค่แจ้งว่าคือยุติเฉยๆครับไม่ได้ว่าให้สภาช่วยอะไร
อ๋อครับโอเคแล้วปริมาณที่เรียกกันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
กำลังดีครับ ปริมาณกำลังดีครับ
โอเคฮะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยว ทางให้ทางสภาประกาศนะครับ ทางเคียวสวยกับทองสุกมี cooldown 7 วันนะครับ protection แล้วก็ เริ่มตั้งแต่ตอน เที่ยงคืน 20 ครับ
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 ทางเคียวสวยแล้วก็ทางทองสุกมีอะไรจะกล่าวสักเล็กน้อยไหมครับ
ถ้าของผมก็ขอบคุณทองสุขครับที่ ให้ประสบการณ์ดีๆกับพวกเราเพราะว่าเอาจริงๆพวกเราก็ถือว่าใหม่มากแล้วก็ ยังถือว่าเด็กน้อยมากๆสำหรับเรื่องอะไรแบบนี้ แต่ก็ทำให้เราได้ดูแล้วว่าเราต้องพัฒนาอะไรกันบ้าง ส่วน ราคาที่จ่ายไปอันนั้นคือ รวมค่าอาหารที่ร้านทองสุกด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
รวมถึงรีสอร์ทต่างๆของพวกคุณด้วยนะครับที่พวกเราจะไปกัน
หัวหินใช่ไหมครับหัวหิน
จ่ายเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมเอาเงินสภาจ่ายไปด้วยครับ
ไม่ต้อง
ไปนะไปนะ
รวมสภา
ไปนะ
รวมสภาแล้วด้วย
รวมสภาด้วยครับ
รวมหมดแล้วฮะรวมทั้งเมืองนะที่ไปเนี่ยฮะ
เอานักข่าวไปด้วย เอานักข่าวไปด้วยเอานักข่าวไปด้วย
ว่าไงบอส
ได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ
อุ้ย ผมไปจริงนะ
หนูไปเลยครับ
เดี๋ยวไปนะ
พี่ต่อคำแห้งเลยเหรอ
ทางทองสุกมีอะไรจะกล่าวสักเล็กน้อยไหมครับ
ก็ขอบคุณเหมือนกันครับที่มาให้ผมได้เล่นผมก็ได้ น้องๆได้เล่นกันได้ดีครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ของผมเหมือนกัน
ทองสุกประสบการณ์น่าจะเยอะอยู่หนอ
อย่างที่ผมบอกคือผมให้พวกคุณเป็นโนหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าแก๊งอื่น ในนี้เขาจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
ได้เดี๋ยวผมจัดการนะครับเรื่องแก๊งอื่น
โอ้โหโอเคครับ
ถ้าทางจบ
แล้วเราก็ไม่ต้องเปิดโน2โน3แล้วดิ
บอสเราไม่เอาแล้วมั้งโนหนึ่งอ่ะเหนื่อย
ขอบ
พี่วิกเดี๋ยวหนูทำแก๊งเลยอยากตีกับพี่ใหญ่โตเขาว่าหนูอะเมื่อกี้
ฮะ
ดี
ก็หนูปากเหม็นนะ
หนูไม่แปรงฟันนะหนูแปรงฟัน
โอเคขอบคุณทองสุกนะฮะเดี๋ยวนักข่าวขอถ่ายรูปใช่ไหม
ขอบคุณที่ทำให้หนูพบรักและสุข
ขอบคุณทั้งสองแก๊งนะครับที่จะ
อะไรวะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เกียวสวยทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โน้นเลยครับเชิญโน้นเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ตรงไหน
เข้าต่อแถวก่อน
พรุ่งนี้หวังว่าจะได้เห็นหัวหน้าแก๊งทั้งสองแก๊งมาโดดร่มด้วยกันนะคะ
อุ้ยคิมิโนโตะ
ได้สิครับ
ไม่ได้บอกใครอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยืนข้างบนแถวล่างแถวก็ได้ค่ะ จะได้เห็นทุกคนเนาะ
ใครอยู่บน
ไม่ต้องเรียงสีด้วยนะคะ กอดคอกัน
รักกันดีๆนะฮะ
ขอโทษค่ะกดบอลทำไมวะ
หัวใจ
ลงศพป่ะผมอยากได้
ข้างบนแถวข้างล่างแถวก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวแก๊งเราไปใส่สุดเลยนะคะ
เรียงสลับกันเลยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียงด้วยกัน
แปรงฟัน
กอดคอกันเลยฮะ
แก๊งเราไปใส่
แหมคุ้มมา
ผมอุ้มไม่ผมเองผมอุ้มไม่ผมเองผมอุ้มไม่ผมเอง
หนูนี่นะ
เจสันอุ้มกูหน่อย
ไม่เขาพูดเล่นเลย
มึงอ้อนให้อุ้ม
เอากล้องมือถือนะไม่ได้เอาติดขอบดำอ่ะ
พี่หนูมีหัวใจด้วยพี่อ้วน
เอ้าทำไมมีหัวใจกันอ่ะ พี่น่ารักเกินไปปะพี่น่ารักเกินไป
ใจด้วย
พี่อ้วนอาหาท่ากันคิโมโตะเลยพี่นี่
มือสองนิ้วเลขอะไรนะมือสอง
พี่อ้วนพี่อ้วนขออนุญาตนอกเรื่องนะฮะ
สองนิ้ว
ครับผม
แรกๆเลยฮะ
วันนั้นไปเจอ
ครับอันแรกๆเลยฮะ
ทีเจมาบอกเป็นเพื่อนกันเหรอ
รวมคลินิกเลย
พี่กอยไม่อาบน้ำใช่ไหมพี่หัวใจด้วยพี่หัวใจด้วย
เฮ้ยเพิ่งอาบก่อนเข้ามาแต่สูตรไม่ได้เปลี่ยน
ที่คอนโดบ่อย
ใช่ผมก็เคยไปเล่นนะเล่นกับแมว
มาไงวะเนี่ย
ทำไมสองนี้อ่ะ
2 3
ดีครับดีครับไปต่อครับเปลี่ยนท่าไปต่อครับไปต่อ
เปลี่ยนท่าไหมคะเปลี่ยนท่าไหมคะ
ไม่เปลี่ยนครับผมท่านี้ครับชอบ
นับถึง100นะคะ
มันถ่ายรูปรวมตรุษจีนเลยว่ะ
ลุงหัวบ้างลุงหยิบหลังหน่อยลุงหัวบ้าง
รอได้
นักข่าวลงสาเหตุของการตีกันคู่นี้นะครับว่าแย่งเจตือ
ได้ฮะ
โอเคฮะ
โอเคครับดีครับดีครับ
หลักฐานมันแสดงบนใบหน้าอยู่แล้ว
ขอบคุณ
พี่ท่าอื่นพี่น่ารักไปพี่อ้วน
<laughs>
ก็แหละ
พี่อวดเมีย
บ้าผมจะบอกอีเวนต์หน้าขอเป็นโลงศพกับไม้
เพจของทองสุกชื่ออะไรนะ
ใช่เฮียผมตายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฟื้น
นี่ใช่ไหมมีเปิดเพจใหม่ใช่ไหมฮะทุกคน
พอแล้วครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะทุกคน
กลุ่มอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสตอรี่สนุกสนุกให้นักข่าวได้มีงานทำนะคะ
ทองสุกแฟมิลี่
ครับผม
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ขอบคุณทุกคนนะครับทองสุกขอบคุณครับ
พี่พี่ทองสุขครับขอบคุณพี่พี่ทองสุขครับพี่พี่ขอบคุณครับพี่
ติดโต๊ะ
อะไรนี่
ไปสวนไหมคะ
ผมเอาพี่เอ๋อผมเอาพี่ไปเอ๋อ
พี่ไอโตมีหัวใจด้วยพี่ไอโตไปเอาป้ายซิงเกิลสิ
หัวหน้า
ทำไมสปอร์ตเรียงราย
ขอบคุณครับพี่อ้วนขอบคุณนะครับสำหรับประสบการณ์ครับพี่
พี่ทำอะไร
สอง
ไม่เป็นไรพี่พี่เบนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับสำหรับประสบการณ์นะครับพี่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊อบบี้
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สองแก๊งแบบถี่ชัดๆ
พี่เขาไปเนี่ย
แต่ของพี่ก็ยังไม่หายเลยนะเสียใจว่ะ
ผม
ของพี่
เดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาแป๊บนึง
เสียใจอ่ะ
นี่เราไปไหนครับบอส
พี่ปะเนี่ย
เจอบางนา
ที่อุ้มผมมาใช่พี่ไหมเนี่ย
นะ
เอาผมเล็งพี่ไว้เลยเนี่ยรอบหน้าเนี่ยผมเล็งพี่ไว้เลยนะ
เขาอุ้มไข่วะเมื่อวันก่อนอะ
หลังจากนี้หนูจะได้ฟาร์มอ่างเปาแล้ว
จำไม่ได้วะ
ครับพี่ครับ ได้นี่รอบหน้าขอเดือดๆเลยนะ เอากันให้บ้าไปเลย
พี่เวงเอาอีไหมเดือดได้แต่แบบว่าเก็บตังค์ข้างหลังแก
ทำไม playlist มันวนเพลงเดิมวะ
อุมะ เห็นไหมพี่เวงก็บอกว่าจะลิง
นี่ คนนี้นี่ไอคนนี้นั่นแน่ ชื่ออะไรนะ
ผมว่า
อุ้ยเรา stream ปะเรา stream ปะ
เรียบร้อยถนนตุย
เอ้า
อยู่นะตุย
ถ้า stream แล้วบอกนะ จัดให้
นะดูน้องอ่ะ
โนเนียไป
ดีครับเช่นกันนะเจอกันนะ ครับบอส
ไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาอีกแล้วกูพอพักก่อนไหมเปิดก็ปิดก่อนได้เปิดก็ปิดก่อนเลยตอนเนี้ย
เปิดต่อเลย